กลุ่มเพื่อนห้าคนประกอบด้วยเจมส์ชายหนุ่มที่รักการผจญภัย มิน หญิงสาวที่ค่อนข้างขี้สงสัย เก่ง เพื่อนข้างบ้านที่รู้จักบ้านร้างริมทะเล บี หญิงสาวที่รักการถ่ายรูป และอาร์ม ชายหนุ่มที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ พวกเขาตัดสินใจไปพักผ่อนในวันหยุดยาวที่บ้านร้างริมทะเลที่มีชื่อเสียงในเรื่องความลึกลับ และเรื่องราวสยองขวัญที่ชาวบ้านพูดถึง หลังจากขับรถออกจากเมืองไปไกลหลายชั่วโมงพวกเขาก็มาถึงจุดหมายบ้าน หลังนี้ตั้งอยู่ริมหาดที่มีความเงียบสงัด และทะเลที่ดูเหมือนนอจะเป็นสีเทาหม่นๆดูเหมือนว่าไม่มีใครอยากจะมาที่นี่แม้แต่ชาวประมงที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงแต่กลุ่มเพื่อนกลับตื่นเต้นที่จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่นี่มันเงียบจังเลยนะ มินพูดพร้อมมองไปที่บ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายหาดบ้าน หลังนี้มีลักษณะคล้ายกับบ้านไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีประตูและหน้าต่างทุกบานดูเหมือนจะปิดสนิทเถาวัลย์และต้นไม้ปกคลุมทั่วทุกมุม บ้านร้างอย่างนี้มันน่าตื่นเต้นดีออก เก่งพูดอย่างไม่สนใจและเดินไปที่ประตูบ้านทันที บีหยิบกล้องถ่ายรูปออกมาและเริ่มถ่ายภาพบ้านร้างจากมุมต่างๆขณะที่อาร์มยืนมองทะเลและรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่แปลกประหลาด ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองเราอยู่อาร์มพูดเบาๆในขณะที่หันไปมองท้องฟ้าที่หม่นหมอง เจมส์ที่ยิ้มกว้างและมองไปที่อาร์มก็หัวเราะออกมา เอาน่าอาร์มมันก็แค่บ้านร้างเดียวพรุ่งนี้เราก็กลับแล้วไม่มีอะไรหรอก แต่ในขณะที่พวกเขากำลังตั้งแคมป์และเตรียมจะนั่งทานอาหารค่ำอยู่รอบๆกองไฟพวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างจากในบ้านเสียงเดินที่ดังมากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่เห็นใครเลย มินที่เป็นคนแรกที่ตื่นตกใจชี้ไปที่บ้านและพูดเสียงสั่นเครือ เฮ้ยได้ยินไหมเสียงอะไรเนี่ย แค่เสียงลมปะทะหน้าต่างมั้งเก่งพูดอย่างไม่ใส่ใจ แต่เสียงนั้นกลับไม่หยุดแถมยังดังขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ปกติเจมส์ชวนทุกคนเข้าไปสำรวจบ้านแต่ในขณะที่เดินเข้าไปในบ้านทุกอย่างกลับเงียบสนิทเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ข้างในบ้านมืดและเย็นเยือกกลิ่นของไม้เก่าและสนิมลอยคลุ้งไปทั่วพวกเขาค่อยๆสำรวจห้องต่างๆและได้พบกับข้าวของที่ถูกทิ้งไว้ในที่เดิมอย่างไม่สมเหตุสมผลทำไมข้าวของพวกนี้ดูเหมือนยังใช้งานได้อยู่บีถามขณะถ่ายภาพสิ่งของในห้องนั่งเล่น บางทีเจ้าของอาจจะทิ้งไปอย่างรวดเร็วเจมส์ตอบพร้อมเดินไปที่ห้องครัวที่ดูเหมือนจะมีบางสิ่งหายไป ทันใดนั้นทุกคนได้ยินเสียงฝีเท้าจากชั้นบนพวกเขาหยุดชะงัก และมองหน้ากันด้วยความสงสัย ใครอยู่บนชั้นสอง มินถามเสียงสั่น ไม่มีใครหรอกเราต้องหาทางออกจากที่นี่ อามตอบเสียงเคร่งขรึม แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นประตูห้องชั้นบนก็เปิดออกเองโดยไม่มีใครทำ บ้านนี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ กลุ่มเพื่อนยืนมองประตูที่เปิดออกเองด้วยความตกตะลึงพวกเขารู้สึกว่าอากาศรอบๆเริ่มเย็นลงและเสียงฝีเท้าที่ดังจากชั้นบนกลับหยุดไปอย่างผิดปกติเจมเป็นคนแรกที่ตัดสินใจเดินไปที่บันไดเพื่อขึ้นไปชั้นบนเขามองไปที่เพื่อนๆที่ยังยืนอยู่ด้านล่างก่อนจะพูดเบาๆมันคงแค่ลมแรงพวกเราต้องสำรวจให้หมด มินมองไปที่ประตูที่เปิดออกและพูดเสียงต่ำ แต่เราไม่ได้ยินเสียงลมสักหน่อยนักแล้วทำไมมันถึงเปิดได้เอง ไม่ต้องคิดมากหรอกเก่งบอกอย่างไม่ใส่ใจเขารีบเดินขึ้นไปตามเจม โดยไม่รอคำตอบจากใคร บีที่รู้สึกไม่สบายใจตามหลังไปด้วยขณะที่อามมองไปที่ห้องนั่งเล่นเขาสังเกตเห็นข้าวของบางอย่างที่ดูเหมือน จะไม่เหมาะสมกับเวลาที่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างไปนานเช่นหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะอย่างระมัดระวังและภาพถ่ายเก่าที่ถูกกรอบและวางบนชั้นวางอย่างประณีต เมื่อทุกคนขึ้นไปถึงชั้นสองพวกเขาพบว่าห้องบนชั้นนี้ไม่ได้แตกต่างจากชั้นล่างมากนัก ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้ราวกับว่าเจ้าของบ้านจะกลับมาในวันหนึ่งแต่สิ่งที่แปลกคือ ในมุมห้องหนึ่งพวกเขาพบกับภาพถ่ายเก่าของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งทุกคนในภาพดูมีรอยยิ้มที่ลึกลับและดูเหมือนจะไม่ปกติ ดูเหมือนพวกเขาจะอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้บีกล่าวขณะจับภาพถ่ายนั้นขึ้นมาดูใกล้ๆมันเก่าเกินไปแล้วเราควรจะไปจากที่นี่ อามเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดในห้องนี้เขามองไปรอบๆด้วยความไม่มั่นใจ ในขณะที่พวกเขากำลังจะเดินออกจากห้องนั้น เสียงดังคล้ายกับกระจกแตกดังขึ้นจากห้องข้างๆทุกคนหันไปมองและรีบเข้าไปดูภายในห้องนั้นมีข้าวของกระจัดกระจายและหน้าต่างที่ถูกเปิดออกทันใดนั้นพวกเขาก็พบว่าบนพื้นมีร่องรอยของฝีเท้าเปียกน้ำทะเลจากข้างนอกที่พาดผ่านจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง ใครเดินไปที่นี่มินถามเสียงดังขณะมองรอยเท้าที่ดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าของคน เราไม่ได้เดินไปที่นี่เจมส์ตอบด้วยเสียงที่เริ่มสั่น ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติในบ้านนี้มากขึ้น เรื่อยๆพวกเขาตัดสินใจที่จะสำรวจห้องอื่นๆแต่เมื่อพวกเขาเดินไปที่ห้องที่อยู่ถัดไปพวกเขาก็พบว่าเสียงบางอย่างดังมาจากห้องนั้นเสียงเหมือนคนขยับข้าวของในห้อง ใครอยู่ในนั้นบีถามเสียงดัง ไม่มีคำตอบแต่เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าใครบางคนกำลังเคลื่อนย้ายสิ่งของในห้องนั้นอย่างรุนแรง เจมส์ตัดสินใจเปิดประตูห้องนั้นออกแล้วสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้พวกเขาตะลึง ภายในห้องนั้นมีเพียงเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งที่โยกไปมาอยู่ข้างๆโต๊ะไม้เก่า และบนโต๊ะนั้นมีจานชามที่ดูเหมือนเพิ่งถูกใช้ไปเมื่อไม่นานนี้ ใครมาอยู่ที่นี่เก่งถามขณะที่มองไปที่เก้าอี้ที่ยังคงโยกไปมา เสียงกระทบของสิ่งของดังขึ้นจากข้างหลังพวกเขาหันไปมองและพบว่าในห้องนั่งเล่นมีภาพของครอบครัวในภาพถ่ายเก่านั้นถูกเคลื่อนย้ายไปจากตำแหน่งเดิม มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ อามพูดขณะที่สีหน้าเขาค่อนข้างซีเรียส เราควรออกไปจากที่นี่ มินพูดเสียงต่ำ ในขณะที่เริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างในบ้านนี้กำลังจับตามองพวกเขา แต่เมื่อพวกเขาพยายามเดินออกจากห้องกลับพบว่าประตูที่พวกเขาเคยเปิดไว้นั้นกลับปิดลงเอง โดยไม่มีใครสัมผัสมัน กลุ่มเพื่อนยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในห้องที่ประตูปิดเอง พวกเขารู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเยือกและความมืดที่ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบๆตึงเครียดขึ้นไปอีกเจมส์พยายามเปิดประตูแต่ก็พบว่าเหมือนมันถูกล็อกอยู่จากด้านนอก มันปิดไม่ได้ เจมส์พยายามหมุนลูกบิดแต่ประตูไม่ยอมเปิด เราต้องหาทางออกจากที่นี่ มินพูดเสียงสั่น ขณะที่เดินไปมาในห้องเหมือนหาทางหนี เก่งเริ่มมองหาทางออกจากห้องด้วยสายตาเปรียบเทียบทุกมุมห้องก่อนจะสะดุดตากับตู้ไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับผนังเขาเดินไปเปิดตู้และพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด มันเป็นหนังสือ และบันทึกเก่าๆหลายเล่มที่ดูเหมือน จะไม่ได้ถูกเปิดมานาน เฮ้ ดูนี่สิ เก่งตะโกนเรียกเพื่อนๆ บีเดินไปที่ตู้และเปิดหนังสือที่เก่งหยิบออกมาเล่มหนึ่งข้างในมีภาพถ่ายเก่าของครอบครัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่เคยอาศัยในบ้านนี้ภาพถ่ายเหล่านั้นชวนให้รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติเพราะใบหน้าของแต่ละคนในภาพนั้นดูเย็นชาและไร้ความสุขทั้งหมด นั่งอยู่ในห้องเดียวกันในบ้านนี้และมองตรงมาที่กล้อง นี่มันดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านนี่นา บีพูดเสียงต่ำ เจมส์รับหนังสือจากมือของบีและเปิดไปยังหน้าถัดไปเขาพบกับบันทึกที่เขียนด้วยลายมือของคนในภาพซึ่งมันเล่าถึงชีวิตครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้รวมถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เริ่มเกิดขึ้นหลังจากย้ายมาอยู่ที่บ้านริมทะเล เรื่องที่เขียนในนี้มันแปลกมาก เขาบอกว่าในบ้านมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้และเสียงแปลกๆที่ไม่รู้มาจากไหน เจมส์อ่านบันทึกด้วยน้ำเสียงกังวล แล้วใครมันเขียนบันทึกพวกนี้ล่ะ อามถามเขาเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่งในบ้านนี้ที่ไม่ใช่แค่เพียงความลึกลับธรรมดาบีพลิกหน้าต่อไปและพบข้อความที่ทำให้พวกเขาทั้งหมดหยุดชะงัก เราไม่สามารถหนีได้ มันมาจากห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน มินพูดถามขึ้นเสียงสูงขณะที่ทุกคนต่างหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัย เราต้องไปห้องใต้ดินให้ได้ เจมส์ตัดสินใจหลังจากที่เขาพยายามเปิดประตูห้องอีกครั้งแล้ว ก็พบว่าในห้องนี้ไม่มีทางออกอื่นใด พวกเขาเดินไปตามทางเดินที่นำไปสู่บันไดเล็กๆที่พาไปยังห้องใต้ดินมืด และเงียบเชียบจนพวกเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินเข้าไปในห้วงอันตรายเสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องในอากาศที่อึมครึม เมื่อถึงประตูห้องใต้ดินทุกคนมองไปที่ปุ่มเล็กๆที่ซ่อนอยู่ข้างประตูเหมือนกับว่ามันไม่เคยถูกแตะมาก่อนเจมส์กดปุ่มและประตูเปิดออก กลิ่นของความชื้นและความเน่าเปื่อยพัดออกมาอย่างรุนแรงเมื่อประตูเปิดทุกคนหันไปมองกันแล้ว เดินลงบันไดไปทีละขั้น เมื่อพวกเขามาถึงด้านล่างพวกเขาพบกับห้องมืดมิด ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษไม้เก่าๆบนพื้นพวกเขาเห็นสิ่งของมากมายที่ถูกทิ้งไว้ในห้องนี้ดูเหมือนว่าใครบางคนเคยใช้มันมาก่อน ทันใดนั้นบีสะดุดข้าวของบางอย่างและล้มลงไปที่พื้นขณะเงยหน้าขึ้นเธอก็พบกับสิ่งที่ทำให้เลือดเย็นเป็นภาพของครอบครัวในรูปถ่ายที่มีใบหน้าผิดแปลกราวกับว่าพวกเขากำลังยิ้มอยู่กับเธอแต่เป็นยิ้ม ที่ไม่ใช่ของมนุษย์ และในมุมห้องมีสิ่งหนึ่งที่สะท้อนแสงจากไฟฉายของพวกเขาเป็นกระจกเก่าที่มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างใน ใครอยู่ในนั้น อามตะโกนขณะที่บีเริ่มรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่เคลื่อนเข้ามาใกล้ แล้วทันใดนั้นกระจกก็เริ่มขยายภาพและในนั้นก็มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนมองพวกเขาพร้อมกับรอยยิ้มที่สยดสยอง กระจกนั้นสะท้อนเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มที่แสยะจนเห็นฟันขณะที่เงาของเธอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้กระจกก็เริ่มเบลอไปตามการเคลื่อนไหวของเธอทุกคนยืนตัวแข็งทื่อไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่นิดเดียว อย่าอย่าไปมองบีร้องออกมาด้วยเสียงสั่นขณะจับแขนของเก่งที่ยืนอยู่ข้างๆเราเราต้องออกไปจากที่นี่ แต่ก่อนที่ใครจะได้ตอบอะไรเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขาหันกลับไปและพบว่าห้องใต้ดิน เริ่มเปลี่ยนไปทุกอย่างในนั้นดูเหมือนจะเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและดูเหมือนว่าเวลาจะเริ่มขยายออกไปเสียงฝีเท้าแปลกๆดังขึ้นจากมุมมืดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อามเดินไปข้างหน้าแล้วชี้ไปที่ผนังที่มืดสนิทดูที่นั่นมันไม่เหมือนเดิม ทุกคนมองไปที่ผนังที่อามชี้ไปและพบว่าผนังนั้นเต็มไปด้วยรอยมือที่เปื้อนสีแดงสดดูเหมือนจะมาจากบางสิ่งที่ค่อยๆหลั่งไหลจากในมุมห้องปากของพวกเขาเริ่มแห้งผากขณะที่ความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายออกมาได้เริ่มครอบงำทุกคน เราไม่ได้อยู่คนเดียวในที่นี้เจมส์พูดเสียงต่ำและทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงประตูห้องใต้ดินที่เริ่มปิดลงอย่างรวดเร็ว เราติดอยู่ในนี้แล้วมินตะโกนออกมาขณะที่ทุกคนพยายามวิ่งไปที่ประตูแต่เมื่อพวกเขาพยายามเปิดมันพวกเขาพบว่าประตูนั้นปิดสนิทไม่สามารถเปิดได้แม้แต่ขยับ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งรอบๆตัวพวกเขาดูเหมือนจะเริ่มหมุนเวียนไปในทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเปลี่ยนเป็นภาพที่ไม่เป็นจริงภาพของผู้หญิงในกระจกนั้นก้าวออกจากกระจกไปยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา หนีไปหนีไปไม่ได้ ผู้หญิงในกระจกพูดด้วยเสียงที่เย็นชาและน่าขนลุกขณะเดินมาหาพวกเขา แล้วทุกอย่างก็ดับมืด เมื่อพวกเขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งทุกคนพบว่าตัวเองยังคงอยู่ในห้องใต้ดิน แต่บรรยากาศรอบๆตอนนี้ต่างจากเมื่อครู่ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะถูกคลุมไปด้วยหมอกบางๆบีที่ยังไม่หายตกใจมองไปรอบๆ มัน มันคืออะไร บีถามเสียงแหบ เจมมองไปที่ประตูห้องที่พวกเขาพยายามเปิดแล้วพบว่าตอนนี้ประตูนั้นเปิดออกไปแล้ว แต่ทว่าไม่มีทางออกไปไหนเลย เพียงแค่ร่องรอยเลือดและเศษกระดูกบางอย่างที่พาดไปตามทางเดิน เราเราต้องหาทางออกจากที่นี่ เก่งพูดพร้อมกับจับแขนของบีให้ลุกขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังเดินไปตามทางเดินในห้องใต้ดินเสียงก้าวเท้าเบาๆก็ดังขึ้น จากมุมมืดที่ทำให้ทุกคนหยุดชะงัก พวกเขาหันไปมองและเห็นเงาเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในมุมมืด มันเป็นใคร มินถามเสียงสั่น ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงสะอื้นและร้องไห้จากมุมมืดข้างๆ พวกเขาเดินไปตามเสียงนั้น และพบว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ในมุมห้องสวมชุดเก่า ซึ่งดูเหมือนจะเป็นชุดเดียวกับในภาพถ่ายที่พวกเขาพบก่อนหน้านี้ ช่วยด้วย ช่วยฉันออกไปไม่ได้ เด็กหญิงพูดเสียงเบาในขณะที่มองไปที่พวกเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอ เธอเป็นใคร เจมส์ถามขณะที่พยายามเข้าไปใกล้ แต่ก่อนที่เขาจะเข้าไปถึงเด็กหญิงนั้น หายไปในพริบตาพร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ก้องดังขึ้น จนทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัว มัน มันคือวิญญาณของเด็กที่อยู่ในบ้านนี้ อามพูดเสียงสั่น ขณะที่ทุกคนหันมองไปที่มุมมืดที่ไม่เห็นอะไร จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังที่ทำให้ใจเต้นรัว มันเป็นเสียงของประตูที่เริ่มปิดลงอย่างรวดเร็วพวกเขารีบวิ่งไปทางประตู แต่เมื่อมองไปที่หน้าต่างของห้องใต้ดินก็พบว่าในกระจกนั้น มีใบหน้าของผู้หญิงที่ยืนยิ้มมองพวกเขาอยู่ตรงนั้น เสียงประตูที่ปิดลงดังขึ้นอีกครั้งทำให้ทุกคนสะดุ้งตื่น จากภวังค์ความกลัวเริ่มกัดกินทุกส่วนของร่างกายพวกเขารู้สึกเหมือนว่าเวลานั้นกำลังหยุดนิ่งไม่สามารถหาทางออกจากที่นี่ได้ เราเราต้องหาทางหนี เจมส์พูดเสียงตระหนกขณะหันมองหาทางออกที่ดูเหมือนจะไม่มี เราต้องไปจากที่นี่ มินร้องลั่นขณะมองไปที่ผนังที่เริ่มสะท้อนภาพของวิญญาณในกระจกทุกอย่างในห้องนั้น เริ่มหมุนวนเหมือนในฝันที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่ทุกคนพยายามหาทางหนีจากห้องใต้ดิน เก่งเดินไปที่มุมห้อง และเห็นสัญญาณบางอย่างที่ดูแปลกตารอยแยกที่ผนัง ซึ่งเหมือนจะเปิดเป็นช่องทางลับ ดูที่นี่ เก่งตะโกนขณะพยายามดันผนังที่ดูเหมือนจะเป็นทางลับ ระวัง บีกเรียกร้องขณะที่เธอวิ่งเข้าไปขวางเก่งเพื่อให้เขาหยุด แต่แล้วเก่งก็กระตุกผนังนั้นจนมันเริ่มเปิดออกเผยให้เห็นช่องทางลับที่มืดสนิทราวกับทางออกจากความมืดมิดที่พวกเขาอยู่ นี่แหละทางออก เจมส์ตะโกนอย่างหวังแต่ในขณะเดียวกันเสียงสะอื้นจากมุมห้องใต้ดิน เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทันใดนั้นวิญญาณของเด็กหญิงปรากฏขึ้นในช่องทางนั้น รอยยิ้มที่ไม่เป็นมิตรยังคงแสยะบนใบหน้าของเธอขณะที่เธอกล่าวด้วยเสียงเบาๆแต่ฟังดูเหมือนคำขู่ หนีไปไม่ได้พวกเขาจะไม่ยอมให้คุณไปพวกเขาต้องการคุณ เสียงหัวเราะเย็นเยือกเริ่มดังขึ้นและรอบตัวพวกเขากลับมืดลงอีกครั้ง อาร์มพยายามวิ่งไปข้างหน้า และผลักเด็กหญิงออกแต่ไม่สามารถสัมผัสเธอได้ เพราะเธอลอยหายไปอย่างรวดเร็ว เราต้องไป บีร้องขณะมองไปที่ช่องทางลับที่เปิดออกไปข้างหน้า อย่ามัวแต่รอ เดี๋ยวมันจะกลับมา ทุกคนตัดสินใจวิ่งเข้าไปในช่องทางนั้น โดยไม่รอช้าเสียงสะท้อนจากฝีเท้าของพวกเขาดังก้องในทางเดินมืดสนิท ในขณะที่เสียงหัวเราะนั้นยังคงตามมาอย่างไม่ลดละ พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินที่แคบและมืดบางครั้งรอยเท้าของพวกเขาก็เริ่มดูเหมือน จะกลายเป็นเสียงแปลกๆ ที่ทำให้พวกเขาหวาดหวั่นว่ามีใครบางคนตามหลังพวกเขามา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงประตูที่เปิดออกไปยังภายนอกเมื่อพวกเขาผลักประตูออกไปและพบกับแสงแดดที่ทอแสงผ่านต้นไม้ข้างนอกพวกเขาโล่งใจ และเริ่มวิ่งไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมองบ้านที่เต็มไปด้วยความมืดนั้นอีก แต่ทันใดนั้นมินก็หยุดวิ่งไปข้างหน้าและหันไปมองไปที่บ้าน มันไม่จบแค่นี้หรอก มินพูดเสียงต่ำขณะที่มองไปที่บ้านที่เริ่มกลับมาดูปกติอีกครั้งท่ามกลางแสงแดดที่ส่องสว่าง เจมส์หันมามองตามและพูดอย่างสั่นสะท้าน เราหนีมาได้แล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันจะตามเราไปอีกหรือเปล่า เราไม่รู้หรอก อามพูดเสียงเบาขณะมองไปที่บ้าน แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้ เสียงจากที่ไกลๆดังก้องมาจากข้างหลัง มันคือเสียงของวิญญาณที่ยังคงหลอกหลอนพวกเขาไม่ยอมหยุด และเมื่อพวกเขาหันไปมองอีกครั้งภาพในกระจกนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในแสงแดดที่ร้อนแรง คุณหนีไม่พ้นเสียงของวิญญาณจากบ้านนั้น พูดขึ้นครั้งสุดท้าย ขณะที่ภาพของมันจางหายไปจากมุมมืด